เป็นยังไงเลย โอ้เป็นถูกเนาะจำจอยหอยเหี่ยววะ สงสัยสงสัย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาหาหอยครับ หาหอยปลากว้าง โอ้ย เดี๋ยว ไปเลาะเบิ่งกันเลยครับ อืม หอย สุดยอดสุดยอด ครับเลาะเลาะ เลาะเบิ่งก่อน เบิ่งหาหอยก่อนครับมื้อนี้ หอยปลากว้างครับ อืม นี่หอยหอยหอย เลาะเบิ่งครับหอย อู้ บุงนี่คักครับ หอยหอยหอย นี่นี่นี่อู้หอยปลากว้าง อีสานบ้านเฮาพี่น้องอู้ แท้ คักแล้วคักแล้ว แล้วพี่น้องโอ้ หอยปลากว้างครับ อู้
ถือไฟมันบ่ได้ประโยชน์ยังเลยถือไฟ
ตัวนี้อยู่เป็นจุ่มเลยสงสัยมันจะผสมพันธุ์ครับพี่น้อง มีตัวใหญ่กับตัวน้อย
พักก่อน
โอ้ เก็บเก็บเก็บ
สามกิโลละย่าง
โอ้พี่น้องมันสิลงดินนะครับ เอาบ่ทันเนี่ยตัวนี้เพิ่งนี่นั่น
ตกมาอีกเนาะ
นี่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 
แล้วเฮาก็ตกมาเนี่ย
สิลงดินแล้ว ตัวนี้ตัวใหญ่ครับตัวนี้
ก่อนแจ้งมากก็อบอบ
นี่นี่นี่โอ้
อบเลย
ตัวใหญ่ครับ เก็บเอาเก็บเอา เอาตัวนี้ก่อนครับมันสิบ่ทัน นี่
เจ้ามันห้องอยู่ทางใดเขาได้ยิน
โอ้มีกระปูพร้อมครับโอ้กระปู ระวังกระปู นี่นี่โอ้กระปู แม่ไข่ครับ โอ้ลูกเต็มท้องเออโอ้ ปูกัดโอ้ย โอ้ ไข่เต็มท้องพี่น้องโอ้ แต่บ่เอาแล้วครับ เลี้ยง ให้มันเลี้ยงลูก หาหอยต่อครับ ยังไปเลย โอ้หอยหอย คักแล้วคักแล้ว โอ้เป็นจุ่มเลย
ทุ่มแล้ววันนี้วะ
โอ้
เมื่อปลาทุ่มเพิ่นอยู่ อืม
อืม
นี่เฮาสิลงเมื่อแล้วเฮาก็ได้
หอย
โอ้ยสามทุ่มเลย
โอ้หอยหอยหอย สิลงดินก็มี ฝนตกไหมพี่น้อง โอ้ ฝนตกไหมฝนตกไหม หอยขึ้น หอยนี่มันเขาง่ายเลยครับบ้าน บ้านเฮาเอิ้นเขาง่าย แต่ภาษาไทยจักเอิ้นอิหยังดอก บ่จักนำเพิ่น โอ้ตัวนี้หน่วยใหญ่เลย โอ้เพิ่นคือบ่เอาเนาะ จานจอยเฮ็ดหอยเหียบ่ อืม สงสัยสงสัย
สองโตเลย สาบอกว่า
เอาโอเคครับมาสรุปผลงานกันครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ส้ม ครับผลงานเรา หอยปากกว้างครับ ตัวน้อยๆพอดี จำแจว ลวกจำแจวกินครับแซ่บหอยนี่ นี่ละ ได้หลายเติบครับ เพิ่นนั่นคือสิได้หลายอยู่มีผู้หนึ่ง ด็อกเตอร์ครับอันนั้นอยู่พุ่น ด็อกเตอร์จอย โอ้ยังเอาหลาย เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปชม ของเพิ่นครับสิได้หลายบ่ ได้หลายบ่ ด็อกเตอร์จอยครับโอ้ย เต็มกระทุงเลยครับโอ้แห่งได้หลาย สุดยอดอีหลี หอยยังครับอันนี้
หอยหมีครับ
หอยหอยหมีตายตายโอ้เห็นได้หลายครับ โอ้ สุดยอดครับโอ้ฝนตกใหม่นะนี่นะครับ คนนึงนั่งอยู่เทิงเถียงครับ นั่นการกบการเขียด มาสามคนครับมื้อนี้